ดูลูกสาวกินข้าวกันยังไงเนี่ย คว่ำจานเลยดูโอ้ยอาหารเกลื่อนเลย นู่น เกลื่อนพื้นหมด นู่น อืม กินข้าวกันยังไงเนี่ย ฮะ กินข้าวกันยังไงลูก กระมุงกระมังคว่ำหมดฮะลูก ฮะ อะไร อะกินข้าวกันยังไงแต่กระมุงกระมังคว่ำหมดเนี่ยฮะ ฮะลูก จะไปข้างนอกจะไปข้างนอกร้องแล้วก็มองประตู มาเร่งเก มาเร่งเก จะไปข้างนอก มาเร่งเก กินข้าวยังไงลูกกระมังคว่ำเลยกันเลยอะฮะ โอ้ยออกมา มาออกไปข้างนอกแป๊บเดียวเข้ามากระมังคว่ำเลย โอ้ลูกสาว